เฮ้ยทุกคน คนป่าเหรอ คนป่าเหรอ เฮ้ยทิศเหรอ ดูดิ ไอทิศ ไอทิศเองเหรอ เฮ้ย ทุกคน ทุกคนจำน้องทิศได้ไหมเจ้าทิศเองอยู่ที่ไหนนี่หรอ
ใช่ครับ
อยู่ยังไงอะ
อยู่ในนอนในถ้ำครับ
อืม
ตายหมดแล้วครับ
ตายหมดแล้ว โอ้ยพี่พี่ พ่อแม่น้องเสียหมดแล้วพี่ สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่พี่พีลุงป้าน้าอาที่น่ารักกันทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยพี่แฝด V สอง แล้วก็เพจพี่แฝดพาไปเรื่อยใครยังไม่ติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยทุกคนตอนนี้ผมเข้ามาหาเห็ดโคนนะปีละครั้งของสวนผึ้งนะผมเชื่อว่าหลายๆช่องก็คงจะทำคลิปหาเห็ดเหมือนกันนะพี่ๆนะก็หลายแบบหลายสไตล์นะ ก็อาจจะทำคลิปหาเห็ดเหมือนกันแต่ป่า ป่าคนละที่นะการถ่ายคลิปอาจจะแตกต่างกันไปนะพี่นะก็ฝากทุกคนเข้ามาดูกันด้วยนะตอนนี้นะที่ผมอยู่นี่คือเป็นรอยเห็ดที่โดนขุดไปแล้วนะพี่เราไม่ทันนะ ดู ขุดตรงนี้นะจะเป็นรอยขุด บานเลยทุกคนนะก็ ไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะได้เห็ดโคนมากน้อยแค่ไหนทุกคนนะมาคนเดียวด้วยเสบียงพร้อมอาหารพร้อมอืมขนมขนมนะน้ำ ก็ หาคนเดียวยันเย็นเลยทุกคน นะตั้งใจมาเห็ดมากๆอยากจะได้เห็ดกลับไปเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะสัก ไม่เอาเยอะพี่ๆนะเอาไว้พอกินหรือว่าพอทำคลิปให้เห็นก็พอละนะก็ถ้าเป็นไปได้อยากจะ อ่า ได้เห็ดแบบ ปีหนึ่งผมหาได้ผมหาครั้งเดียวอะอยากจะมีคลิปโมเมนต์แบบว่าได้เห็ดอ่าไปฝากพี่ๆ เอฟ ซี นิดหน่อยเงี้ยไม่เยอะพี่ๆนะ ทุกคนครับ ต้องหยุดคลิปไปเมื่อกี้มีพี่ เอฟ ซี โทรมาทุกคนนะโชคดีที่ผมยังขึ้นป่าไม่ไกลมากนะยังพอโทรได้แต่ขึ้นไปไกลกว่านี้นะสัญญาณไม่มีแน่นอนนะ อากาศดีมากทุกคนนะท้องฟ้าแจ่มใสซึ่งเป็นอากาศที่เห็ดกำลังออกนะแล้วก็มาเจออีกรอยนะ ที่โดนขุดโดนงัดไปแล้วนะพี่พี่ เอฟ ซี นะโดนขุดโดนงัดเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะ โอ้ยเสียดายมาไม่ทัน บางที การหาเห็ดเนี่ยมันอยู่ที่บุญด้วยนะบุญแล้วก็อ่าอยู่ที่ โชคโชคด้วยนะว่าจะได้หรือเปล่านะ เนี่ยผมเดินไปผมก็มองไปนะทุกคนนะหาเห็ดเนี่ยไม่ง่ายๆนะ มันถึงบอกว่าเห็ดโคนสุดอ่าปีละครั้งเนี่ย หากินยากทุกคนนะมันเพราะมันหายากโอ้นี่อีกรอยหนึ่ง คนงัดกันเรียบร้อยแล้วพี่ๆนะ งัดกันเรียบร้อยเลยนะโอ้ย เหมือน ผมรู้สึกว่าเราจะมา ช้าไปหรือเปล่านะ อืมเดินไปดูไปพี่ๆนะแล้วก็ต้องดูความปลอดภัยไปด้วยนะครับพี่ๆ เมื่อกี้มีพี่ เอฟ ซี โทรมาครับสั่ง <coughs> กระเป๋ากับพ่อปู่นะ อ่า อยากให้ พ่อปู่ ให้พรนะเกี่ยวกับการค้าขายนะ เขาก็บอกแล้วว่าเขาไม่อยากได้โชคลาภหรอกแค่ได้อ่าคำอวยพรจากพ่อปู่นะ ให้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองแค่นี้ก็พอละ นะครับ ตรงนี้วิวดีมากอากาศดีมากพี่ๆ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่านะหาเห็ดไปเรื่อยนะทุกคนนะขอกำลังใจด้วยนะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะอาจจะไม่มีอะไรแต่ขอให้ทุกคนชมคลิปนี้แบบไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อ support เราในการทำคลิปเรื่อยๆนะครับทุกคนไปเดินทางกัน let's go ผมขอ ลงทางป่าไผ่นี้ก่อนนะ ได้กลิ่นเหมือนจะเป็นเห็ดหรือเปล่า นะ ได้กลิ่นจะเป็นเห็ดหรือเปล่า มันตุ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 นะพี่ กลิ่นเห็ดเนี่ยจะมีความแบบฉุนๆหอมๆละมุนละมุนนะ กลิ่นจะแรงมากแต่ว่าต้องหาให้เจอบางที อาจจะอยู่ใต้ดินนะยังไม่ออกมานะพี่ ยังไม่โผล่ออกมานะทุกคน ก็หาไปเรื่อยนะ หายากนะพี่นะปีละครั้งจะขึ้นที มันไม่ได้หาง่ายๆนะเห็ดโคนเนี่ย ต้องใจเย็นๆด้วยนะ ใจร้อนก็หาไม่เจอนะทุกคน เดินต้องดูต้องจำทางอีกหลงป่าก็ซวยอีก นะทุกคนเดี๋ยวหาเห็ดกันไปเรื่อยๆครับพี่ๆทุกคนครับตอนนี้ผมขึ้นมายังทางเดินละเมื่อสักครู่นี้ <laughs> ลงไปคิดว่าจะเจอเห็ดไม่เจอเห็ดพี่นะแต่กลิ่นเห็ดนี่แรงมากนะพี่ อาจจะโชยมาจากที่อื่นนะ ตรงนี้เหมือนมีใครมาทำไว้เนาะพี่ทุกคนดูดิ เหมือนเป็นบ่อ บ่อดินหลุมดินสักอย่างเลย จะมีบุญเจอเห็ดเหมือนคนอื่นไหมเนาะ ผมเป็นคนหนึ่งนะที่ อ่าไม่ค่อยมีโชคเรื่องการอาราเห็ดอะ ไม่ค่อยมีโชคเหมือนคนอื่นเขานะ หาเห็ดนี่ทุกคนนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ไม่ใช่เข้ามาป่าแล้วจะเจอปุ๊บปั๊บไม่ใช่นะ มันใช้เวลาแล้วก็มันต้องใช้สายตาที่ดีนะ ใครที่เขาบอกกันคือ ใครตาดี นะใครตาดีคือได้แน่นอนนะเพราะเห็ดนะที่มันกำลังขึ้นจากดินนะตุ่มๆเนี่ยสีมันคล้ายใบไม้มากนะเหมือนใบเหมือนใบไผ่มากนะ สีมันใบไผ่มากถ้าเรา มองไม่ดีหรือมองพลาดไปเนี่ย มันก็ไม่อาจเห็นได้นะทุกคน นะ แต่เห็ดโคนนะเป็นเห็ดที่อร่อยที่สุดแล้วนะครับสำหรับผม หอมกรึบๆแล้วก็ มีความเป็น อ่าอะไรนะ เห็ดที่ อร่อยสมชื่อทุกคนนะ มีหรือเปล่า เมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหรอยขุดเยอะมากนะ เป็น รอยขุดที่โอ้โหหลายจุดเลยอะ เห็ดเอ๋ยอยู่ไหนเห็ด เนี่ยที่ดินแบบนี้เห็ดน่าขึ้นมากพี่ เอฟ ซี นะแต่ทำไมไม่มีเลยนะ เป็นเพราะอะไรนะ ชื้นก็ชื้นนะแดดก็ลงนะ ทำไมเห็ดไม่ขึ้นเลยนะผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่มีเลยอ่ะ พี่พี่ครับ เดินไปเดินมาเนี่ยเสียงผู้คนมากมายนะอยู่อีกฟากของภูเขานะผมอยู่ฟากนี้ใช่ไหมภูเขาอยู่ฟากนู้นนะมีภูเขาสองฟากแล้วก็มีเส้นน้ำเนี่ยน้ำตกเนี่ยที่อยู่ระหว่างกลางพี่พี่นะ ไม่รู้ว่าพวกเขามาเห็ดกันหรือเปล่านะเสียงเหมือนมีหลายคนเลยทุกคนนะ เสียงเหมือนมีหลายคนนะ นะก็ถือว่าไม่เหงานะเดินป่ามีเสียงผู้คนนะ มากมายทุกคน นู่นน้ำตกตรงข้างนู่นพี่พี่นะสวยมาก จะลงไปหาน้ำดีไหม โอ้คิดว่าเห็ดซะอีกนะโอ้ เห็ดไม้แห้งอะ เฮ้ย เสียงคนใกล้ๆนะหรือว่าอยู่แค่ตรงน้ำนี่หรือเปล่า เออ ไป เดินทางกันต่อ เสียงคนมาจากด้านนู้นหรือเปล่า เราไม่อยากตะโกน เรากลัวจะเป็นคนที่ไม่ดีนะ ก็ ถ้าเรายังไม่เห็นหน้าเขา เฮ้ย เสียงเหมือนอยู่ใกล้ๆนี่เลยทุกคน เห็ดก็อยากจะหา ผมดูแล้วเนี่ยถ้าผมไม่เจอเห็ดอะ หาหน่อไม้ไปกินดีกว่าไหม <laughs> ทุกคนกลิ่นเห็ดใหม่ละ กลิ่นมันตีจมูกผมมานะพี่พี่ อ่ะคุยกันต่อ โอ้ทุกคนเดินมาตั้งนานแล้วยังไม่เจอเห็ดเลยทุกคนนะ ไปเรื่อยๆนะ โอ้น้ำตกสวยมากทุกคนดูน้ำตกด้านล่างดิ สวยมากเลยนะดูดิ โอ้ แรงด้วยนะ นี่น้ำตกสวยมากพี่พี่ดิ เดี๋ยวขอนั่งพักตรงนี้สักครู่นะพี่นะเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะทุกคน นั่งดูเอาวิวบรรยากาศก่อน อากาศดีมากพี่ชิลมากเลยทุกคนนี้ ไปพี่ เราเดินทางกันต่อดีกว่านะจะได้ไม่เสียเวลาพี่นะ ก็อาจจะเดินทางนี้ไปหาเห็ดข้างบนว่าจะเจอเห็ดหรือเปล่าพี่ไป let's go โอ้ทุกคนครับตอนนี้น้ำในป่าเนี่ยค่อนข้างที่จะดังมากๆนะพี่นะเสียงดังมากนะ น้ำเยอะช่วงนี้น้ำเยอะมากฝนตกบ่อยนะช่วง ช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะพี่นะ เห็ดยังไม่ได้นะเดินคุยกับพี่ เอฟ ซี ไปเรื่อยๆนะพี่โอ้ มันจะมี เห็ดให้เห็นหรือเปล่านะพี่ อากาศดีมากเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไป ข้างบนนี้พี่นะ เดินไปหาเห็ดนะ เพราะว่าผมเคยเจอเห็ดตรงนี้หมู่หนึ่งนะได้ประมาณ โลสองโลอ่ะผมจำไม่ผิดอ่ะนะ ไป เฮ้ย เฮ้ยทุกคน คนป่าเหรอ คนป่าเหรอ เฮ้ยทิศเหรอ พี่พี่ ไอทิศ ไอทิศทุกคน ทิศใช่เองไหม เดี๋ยวเปิดกล้องหลังให้ดูพี่ไอทิศเองเหรอ เฮ้ย ทุกคน ทุกคนจำน้องทิศได้ไหม นี่คือน้องทิศที่ เคยอยู่กับเรามาก่อนนะ แล้ว เอ็งที่นี่ได้ไงอาทิตย์
ทำนะครับ
ฮะ อยู่ในถ้ำนั่นเหรอ
ใช่ครับ
ผมยาวขึ้นมากเลยทุกคนดูดิจากที่น้องทิศเนี่ยผมสั้นๆนั่นอยู่กับเรานี่ยาวขึ้นมาก เฮ้ยเจ้าทิศเอ็งอยู่ข้างในนี่เหรอ
ใช่ครับ
อยู่ยังไงอะ
อยู่ในถ้ำนอนในถ้ำครับ
อืม ทุกคนน้องบอกว่าน้องอยู่ในถ้ำนี้นะแล้วก็นอนในถ้ำนี้อยู่กินในถ้ำนี้เลยนะทุกคน นะไม่รู้ว่าอยู่ได้ยังไงนะ ดูดิ เก่งมากเลยอะ มีน้ำตกไหลมาด้วย ทีแล้วกินอะไรยังอะ
มาแล้วครับ
ฮะ แล้วคนอื่นล่ะพ่อแม่ไปไหนหมด
พ่อแม่ตายมาแล้วครับ
ตายหมดแล้ว โอ้ยพี่พี่ พ่อแม่น้องเสียหมดแล้วพี่พี่ น่าสงสารมากเลย แล้วเองอยู่คนเดียวเหรอ
ใช่ครับ
เสียใจด้วยนะทิศ มามีขนมมีน้ำมาฝากมานั่งกินก่อนทิศมา อ่ะนั่งนั่งนั่งอย่างนี้ก่อนทุกคนเราขอนั่งคุยกับน้องก่อนทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะคุยเจ้าทิศนะว่าอยู่ยังไงกินยังไงแล้วทำไมมันอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะ มาเจอที่เจ้าทิศที่นี่นะมาหาเห็ดโคนมาเจอที่นี่ดีใจมากทุกคนนะ ทิศที่มาหาเห็ดโคน โอ้เขาเป็นไงบ้างเนี่ยช่วงนี้ สบายดี อยู่ที่ถ้ำเนี้ยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ แสดงว่า มันก็อยู่มานานดิ
ใช่
แต่เรามาเราไม่เคยเจอนะแต่วันนี้โชคดีมากมาเจอเจ้าทิศที่นี่พี่พี่ อาบน้ำที่นี่เหรอ ระวังลื่นนะอันตรายมาก มาคุณหมอ พี่ซื้อขนมมาให้กินด้วย อยู่คนเดียวเหงาไหม กลับไปอยู่กับพี่ไหม
ใช่ครับ
ไปไหม ไปกินด้วยกัน แล้ว ทำไมพ่อแม่ถึงเสียล่ะเป็นไร ไม่เป็นไรพี่เข้าใจไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไร ไม่ต้องบอกกันละแค่เรารู้เฉย ตัดผมไหมผมยาวมากเลยพี่ เมื่อก่อนเราตัดผมให้น้องไปแล้ว แต่น้องกลับมาอยู่ป่าเนี่ยเป็นปีแล้ว ผมยาวมากทุกคน เออไหม
ได้
ดีใจมากน่าเจอเจ้าทิศ เอาเป็นว่า เดินป่าไปหาเห็ดกับผมเลยวันนี้ไปไหม
ได้ครับ
หาเห็ดทัน เดี๋ยว จะให้เจ้าทิศเนี่ย ตัดสินใจเองว่าจะอยู่นี้ต่อ หรืออยากอยู่ใกล้ๆเรานะสงสารน้อง ไม่มีใครเหลือแล้วตายหมดแล้วนะเหลือแค่คนเดียวตอนนี้ กิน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  แล้วข้างในมีอะไรบ้างอ่ะ
ไม่มีอะไร แบบ ไม่น่าจะมาแต่
น้องบอกว่า นอนไปกับใบไม้เลยนะเอาใบไม้ปูเอาพี่ อากาศดีมาก สงสารมากคนน้องอยู่คนเดียวแบบนี้ เอาชีวิตรอดตัวคนเดียวแบบนี้ ในป่าที่อันตรายแบบนี้ อายุแค่นี้ทุกคน ไม่เหลือใครแล้ว นึกถึงตอนที่ผมไปเจอต้นไม้ใหม่ๆเหรอ อย่างนี้แหละ
ใจมากเลยแล้วก็เจอ
ดีใจมากที่เจอเราเดี๋ยววันนี้แหละ ไปกับพี่ไปหาเห็ดหาของป่ากันแล้วก็ ทำอะไรกินกันในป่าดีกว่า ถ้าได้สัตว์ป่าไปย่างกินในป่าเนาะ นี่ตัว สงสารน้องมากพี่ เอาไปกินกันต่อในป่าเนาะ เพชร ครับ แล้วเวลาเข้าไปเข้าไปยังไงวะมีน้ำอย่างเงี้ย
ดูเลยครับ
เอ็งก็เปียกอ่ะดิ ไม่มีทางอื่นเหรอ ไป ไม่เป็นไร ออกจากที่นี่แล้วไปอยู่ชีวิตที่ดีขึ้นดีกว่า ตกแรงมากพี่พี่